ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ภายในงานกิจกรรมโครงการมหกรรมอาชีพสู่อาเซียนนะคะ ครั้งที่สองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งจัดงานอยู่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะ จากอำเภอทุกอำเภอ สิบแปด อำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ที่นำกิจกรรมรวมถึงศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนต่างๆ เข้ามาเผยแพร่นำเสนอให้พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ได้เยี่ยมชมกันนะคะ บริเวณที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะ บริเวณด้านหลังจะเป็นการแข่งขันปักลายเสื้อนะคะ จากผ้าพื้นเมืองนะคะ เดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์กันดีกว่าว่า เขามีความรู้สึกอย่างไรในการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะมาจากอำเภออะไรคะ
ครูค่ะ
ค่ะลายนี้ปักยากไหมคะ เป็นการคิดลายเองหรือว่า
ลายเองคิดลายเองค่ะ
อ๋อคิดลายเอง ปกติเวลาปักนี้ทั้งตัวนี่คือใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะ
สามสี่ชั่วโมงค่ะ
สามถึงสี่ชั่วโมงก็คือเสร็จหมดทุกทุกอย่างทั้งแขนทั้งตัวเลยใช่ไหมคะ
วันนี้มาแข่งขันนะคะ ปักลายเสื้อค่ะ แค่แค่ลายนะคะ ประกวดแค่ลายเวลาสามชั่วโมงค่ะ
อ๋อสามชั่วโมงคือเสร็จทั้งตัวเลย
ค่ะ ค่ะเสร็จทั้งตัวสามชั่วโมง
เรามาดูอีกอำเภอหนึ่งนะคะว่ากลุ่มอาชีพเขามีการปักลายอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ จากอำเภออะไรคะ
น้องกรุงศรีค่ะ
หนองกรุงศรีตอนนี้กำลังปักลายอะไรคะ
ตอนนี้กำลังทำลายพื้นเมืองค่ะ
เป็นคิดเองลายลายเองเลยใช่ไหมคะ ชื่อลายอะไรคะ
เออมันเป็นลายพื้นเมืองเลยค่ะ
อ๋อ เป็นของพื้นเมืองเลย เป็นเอกลักษณ์ของหนองกรุงศรีโดยเฉพาะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ